สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธาราฤทัยอันสโกและ
ดิฉันนางสาวอารยาเกิดรีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์อะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ หก ตุลาค่ะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่
ไม่ค่อยมีการพูดถึงอย่างจริงจังมาก และเป็นเหตุการณ์ที่มีความรุนแรง มีมุมมองค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ แล้วเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
ค่ะ เหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ เป็นการสังหารหมู่ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นมากมาย บรรยากาศทางการเมืองไทยช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเครียด ประชาชนออกมาขับไล่จอมพลถนอมออกจากประเทศ
อู้ คุณอายาเกริ่นมาได้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ในแง่สังคมมีการรวมกลุ่มกันของกลุ่มแรงงานประท้วงค่าแรงค่าข้าวต่างๆ เกิดกระบวนการที่มารวมกันตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาเลยนะคะ ปัญหาการรับน้องเนี่ยก็ยังมีอยู่ การเมืองโลกช่วงนั้นเนี่ยเป็นสงครามเย็นที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้น เพื่อนบ้านไทยเนี่ยส่วนใหญ่เปลี่ยนไปเป็นระบอบการปกครองคอมมิวนิสต์ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดความกดดันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนอเมริกาที่ดูเหมือนว่าจะน่ากลัวคอมมิวนิสต์นะคะเนี่ย หลังจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาสังคมไทยเปิดกว้างมากขึ้น ให้มาพูดคุยกันวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์เนี่ยทำให้โดนเพ่งเล็งมากกว่าปกติ รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนกลุ่มต่างๆ เช่น กลุ่มกระทิงแดง ต่อมาจอมพลถนอมที่ได้ออกประเทศไปเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาโดยเป็นพระ ทำให้เกิดข้อถกเถียงกัน ส่วนนักศึกษาเนี่ยได้ยื่นคัดค้านการเข้ามาของจอมพลถนอม ยี่สิบสี่ กันยา สองห้าหนึ่งเก้า ประชาชนเริ่มเคลื่อนไหว ติดประกาศใบปลิวต่างๆ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะมีพนักงานสอง พนักงานไฟฟ้าสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนจะไปพบร่างไร้วิญญาณของพนักงานไฟฟ้าสองคนนี้เนี่ยที่ประตูแดงจังหวัดนครปฐมค่ะ
น่ากลัวมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จนมีการเรียกร้องให้ดำเนินคดีเลยนะคะ มีการชุมนุมที่มีคนชุมนุมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก จนได้เปลี่ยนสถานที่การชุมนุมไปเป็นสนามฟุตบอล มีการแสดงละครจำลองสถานการณ์ต่างๆ ทำให้ภาพการชุมนุมเนี่ยเปลี่ยนไปมีการคิดว่าเป็นการหมิ่นพระเกียรติรเก้า เลยมีการแจ้งดำเนินคดีคนแสดง แต่ฝั่งนักศึกษาก็ได้ออกมาโต้แย้งค่ะ ต่อมาได้มีการปิดล้อมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตำรวจเข้าสลายชุมนุม มีการยิงปืนหลายนัดเลยนะคะ
แล้วก็เหมือนลิฟต์แดงที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะเกิดจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันเลยนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีการเผาโปสเตอร์ มีการสลายการชุมนุมโดยปืน คนที่หนีออกมาก็โดนทำร้าย สาหัสจนไปถึงการเสียชีวิตเลยค่ะ คนที่เสียชีวิตบางส่วนเนี่ยก็ถูกนำมาแขวนประจานหรือว่าเผาประจาน ชายหนุ่มสาวเนี่ยก็โดนให้ถอดเสื้อผ้าด่าทอต่างๆ มีคนโดนจับเยอะมากจากเหตุการณ์ครั้งนี้และมีคนตายเยอะมากเช่นกันขออภัยค่ะ มีคนเสียชีวิตเยอะมากเช่นกันค่ะ มีการกล่าวว่านักศึกษาเนี่ยมีอาวุธสงครามแต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไร หนังสือพิมพ์โดนยุติการตีพิมพ์ชั่วคราวประมาณ สองถึงสาม วัน ต่อมาก็ได้ออกมาตีพิมพ์ใหม่ค่ะ จึงมีภาพบางส่วนที่มีความรุนแรงมาก หลังจากเหตุการณ์ หก ตุลา รัฐต่อต้านกำจัดคอมมิวนิสต์ นักศึกษาบางส่วนต้องหนีเข้าป่า เปลี่ยนชื่อและต่อต้านรัฐ ต่อมารัฐบาลลดความตึงเครียดให้นักศึกษาที่อยู่ในป่าออกมาในเมือง และมีบางส่วนออกมาค่ะ บางคนออกมาศึกษาต่อ บางคนเชื่อความเชื่ออื่น ต่อมามีการแสวงหาหลักฐานและมีการรำลึกต่างๆ จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณอาย่ามากเลยนะคะ ที่นำเหตุการณ์เนี่ยที่พวกเราเกิดไม่ทันมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้
ค่ะ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ